สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ สำหรับเมื่อวันอังคารนะคะ ราคาทองคำก็ปิดลดลงไป สองจุดห้าหก เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดสี่ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ราคาทองคำก็ยังแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ โดยได้รับแรงกดดันจากการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ โดยดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่นะคะ ส่วน ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกมานะคะ ยอดขายปลีกที่ชะลอตัวลงนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นมาเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่คาดการณ์ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ก็ไม่ได้ส่งผลบวกกับราคาทองคำนะคะ เพราะว่านักลงทุนมองว่าตัวเลขค้าปลีกจะไม่กระทบกับการเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ แนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐก็จะเติบเติบโตต่อเนื่องนะคะ ส่วนค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็ยังคงแข็งค่าขึ้นนะคะ โดยยูโรเนี่ย ร่วงลงนะคะ เมื่อ ทาง เมื่อตัวเลขความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของเยอรมันร่วงลงนะคะ แล้วก็มีข่าวว่าธนาคารกลางของเยอรมันจะสนับสนุนการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของ อี ซี บี ในเดือนหน้านะคะ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ แล้วก็การเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐรวมถึงการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย ก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะคะ ส่วนปัจจัยหนุนของราคาทองคำก็คือในเรื่องของยูเครนนะคะ ซึ่ง เราก็ยังมองว่าการความรุนแรงของยูเครนเนี่ยก็จะมีผลกระทบทำให้ราคาทองคำปรับขึ้นในช่วงสั้นๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีการชะลอตัวตามมานะคะ ข่าว ของยูเครนนะคะ ก็มีนายกรัฐมนตรีของเยอรมันนะคะ นางแองเกลาเมอร์เคิลก็เรียกร้องให้มีการจัดประชุมด่วนนะคะ เพื่อแก้วิกฤตของยูเครน แล้วก็ให้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีใหม่นะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม แล้วก็ทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ก็ออกมาเตือนว่าวิกฤตยูเครนเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อเศรษฐกิจของหลายประเทศก็ได้นะคะ ส่วนภาพแนวโน้มของราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นภาพรายวันเนี่ย ก็จะแกว่งตัวไซด์เวย์ในกรอบระหว่างเส้น moving average หนึ่งร้อย วันนะคะ กับ เส้น moving average อ่า สองร้อย วันนะคะ เส้น moving average สี่ร้อย กับ สองร้อย นะคะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ย ถ้าหากว่าสามารถยืนเหนือเส้น moving average สองร้อย วันได้เนี่ย ก็จะเป็นแนวโน้มในเชิงบวกนะคะ ก็คือยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสิบ ได้นะคะ ก็จะมีแนวโน้มเป็นบวก แต่ถ้าลงมาต่ำกว่าเส้น moving average สี่ร้อย เนี่ย ก็จะเป็นลบนะคะ ซึ่งก็คือถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลงมาเนี่ย ก็จะเป็นลบ แต่ในช่วงนี้ก็จะแกว่งตัวในกรอบแคบไปก่อนนะคะ เพื่อรอเลือกทิศทาง สำหรับแนวรับวันนี้ก็มีที่บริเวณ หนึ่งพั พันสองร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสาม นะคะ ส่วนดาวโจนส์นะคะ เมื่อวานก็ปิดบวกได้ สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด จุดนะคะ ก็ในระหว่างวันขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่นะคะ รวมถึง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ด้วย ราคาน้ำมันดิบใน ซีเม็กก็บวกขึ้นมา หนึ่ง เหรียญกว่านะคะ นี่ก็มีการคาดการณ์ว่า สต็อกน้ำมันที่เมืองคุชชิ่งเนี่ยจะ เพิ่ม จะลดลงนะคะ ส่วนเบรนท์ก็ปรับบวกได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่าเงินบาทนะคะ ก็ปิดไปที่ สามสิบสองจุดห้าแปด นะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่เก้า ก็แข็งค่าขึ้นมา ส่วน iShare กับ เอส พี ดี อาร์ ก็ยังถือเท่าเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ภาพทางเทคนิคของ Silver ก็มีการดิดตัวขึ้นนะคะ หลังทดสอบแนวรับเดิม แนวแนวโน้มระยะกลางก็ยังเป็น sideway อยู่ ปัจจุบันราคาก็อยู่ระหว่างเส้น Moving Average Moving Average สองร้อย นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวกดดันให้ราคายังเคลื่อนไหว sideway ในกรอบต่อไปอีกระยะหนึ่งนะคะ แนวรับมีที่ สิบเก้าจุดสอง แล้วก็ สิบเก้าจุดศูนย์ แนวต้านมีที่ สิบเก้าจุดเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบจุดศูนย์ นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเงินบาทนะคะ ก็แข็งค่าขึ้นหลังจากที่ทดสอบแนวต้าน สามสิบสองจุดหกห้า และ อาร์ เอส ไอ เข้าสู่เขต overbought นะคะ การที่ราคายังไม่สามารถผ่านแนวต้านนี้ได้ก็แสดงว่าราคาจะอยู่ในกรอบ sideway ต่อไป แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดห้า แล้วก็ สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบสองจุดสี่ นะคะ แนวต้าน สามสิบสองจุดหกห้า แล้วก็ สามสิบสองจุดแปด นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเบรนท์นะคะ ก็ในระยะสั้นสร้างกรอบ channel ขาขึ้นได้นะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังการปรับตัวลดลงเนื่องจาก upside ของราคาเริ่มจำกัด เนื่องจากว่าตอนนี้ราคาก็ติด channel ด้านบนอยู่นะคะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เข้าสู่เขต overbought แล้ว แนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า นะคะ แนวต้าน หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบจุดห้า ให้ trading ในกรอบ ส่วน สิริ เอ็ม หนึ่งสี่ นะคะ ก็ปรับตัวลดลงแรงหลังจากที่เบรกออกจากกรอบสามเหลี่ยมนะคะ เนื่องจาก อาร์ เอส ไอ เข้าสู่เขต oversold แล้ว นักลงทุนที่มี position short ก็ควร take profit บางส่วนนะคะ เพื่อเข้ารอ เล่นรอบใหม่นะคะ เมื่อราคา rebound ขึ้นมา แนวรับมีที่บาท แปดสิบ แล้วก็บาท เจ็ดสิบห้า นะคะ แนวต้านที่บาท เก้าสิบ แล้วก็ สอง บาท แล้วก็ให้ trading short เมื่อราคา rebound I ไอ วี แอล เอ็ม หนึ่งสี่ นะคะ ก็มีสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับการปรับตัวลดลงของราคาในช่วง สาม วันทำการหลังนะคะ ก็ให้ระวังแรงขายที่อาจจะมีเข้ามาได้ทุกเมื่อ แนวรับมีที่ ยี่สิบสามจุดสาม แล้วก็ ยี่สิบสามจุดศูนย์ นะคะ แนวต้าน ยี่สิบสี่จุดสองห้า แล้วก็ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ให้ trading short ถ้าหากว่าราคา rebound ขึ้นมา ส่วน True เอ็ม สิบสี่ นะคะ ก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลง ราคายังอยู่ต่ำกว่าเส้น Moving Average สองร้อย นะคะ โดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ หกจุดห้า ถ้าหากว่าราคายังไม่หลุดแนวรับนี้นะคะ ราคาก็มีโอกาสที่จะ sideway ในกรอบ แนวรับมีที่ หกบาทห้าสิบ แล้วก็ หกบาทสามสิบ นะคะ แนวต้านมีที่ หกบาทเก้าสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทสิบ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเซ็ตห้าสิบนะคะ เซ็ตห้าสิบ ก็ยืนทรงตัวบริเวณเส้น moving average ได้นะคะ แต่ยังขาดแรงซื้อเนื่องจากความกังวลปัญหาการเมืองที่ยังไร้ทางออกนะคะ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เริ่มพลิกตัวขึ้นมานะคะ ก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นตามตลาดต่างประเทศในวันนี้นะคะ อย่างไรก็ตามควรดูแรงซื้อในช่วงเช้า แล้วก็ระวังแรงขายในช่วงบ่ายด้วยนะคะ ก็ให้ trading long เก็งกำไรการ rebound แต่ถ้าหลุด เก้าร้อยสามสิบ จุดก็ให้ cut loss นะคะ สำหรับแนวรับมีที่ เก้าร้อยสามสิบ แล้วก็ เก้าร้อยสิบแปด จุดนะคะสำหรับเซ็ตห้าสิบ ส่วนแนวต้านมีที่ เก้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ เก้าร้อยห้าสิบ ส่วนซีรีส์ เอ็ม สิบสี่ นะคะ แนวรับมีที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ เก้าร้อยสิบสาม นะคะ แนวต้านมีที่ เก้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด จุดสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์วันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ